สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anime Adventure นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิว โรเจอร์นะครับผมเป็น ID ของรุ่นพี่ผมนะครับผมที่อยู่ในกิลด์ผมนั่นเองอยู่ในดิสนะในดิสกิลด์ผมแต่ไม่เข้ากิลด์ผมนะอันนี้พี่เกมไม่กวนตีนผมไงประเด็นอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดู stat ก่อนเลยนะครับร่างนี้เป็นร่างที่ EVO เรียบร้อยนะครับผม ไม่หัวร้อน นี่ครับโรเจอร์นะครับผม stat A บวกแล้วก็AA ธรรมดานะฮะ นี่เลยโรเจอร์กล้าม3นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะว่ามันจะ เอ้ยเมื่อกี้คอสเอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราแต่งตัวเท่ๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ผีหลอกแน่เลยผีหลอกผมแน่เลยทุกคน ผีหลอก โอเค ไปดูกันภายในเกมกันเลยดีกว่ากลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำการวางโรเจอร์กันเลยนะครับผม นี่วางขั้นแรก ตีเป็น3ฮิตหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บตี3ฮิตนะครับแล้วตีเป็น stun ด้วยนะก็คือผมจะบอกหนึ่งอย่างก็คือ stun ของโรเจอร์นะครับผมไม่เท่ากับพวกสถานะแช่แข็งหรือ frozen นะครับ มันแยกกันนะครับสำหรับ stun ตัวนี้นะ แต่ไม่ตีแอร์นะโอเควางขั้นแรกนะครับ damage 17,000 เลยตึงๆนะครับ cooldown 7แล้วก็ระยะ17นะระยะโคตรง่อยครับ โอเคขั้นต่อไปนะครับ damage 34,000นะครับ cooldown 7เท่าเดิมนะครับแล้วก็ระยะ19เพิ่มมากระจึงหนึ่งครับ การโจมตียังไม่เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ตี stun เหมือนเดิมนะ โอเคขั้นต่อไปนะครับ damage อยู่ที่ 59,000แล้วก็ cooldown 6.6 แล้วก็ระยะ21นะครับผมเพิ่มมากระจึงหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่า damage นี่โอ้โห overpower จัดนะครับผม โอเคขั้นต่อไปนะครับผม damage อยู่ที่ 85,000นะครับ cooldown 6.6 เท่าเดิมนะครับผมระยะก็เพิ่มมากระจึงหนึ่งอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่23นะ โอเค นี่ครับก็จะตี stun เหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมเป็นชื่อท่าฮาคิสแลชนะครับผม damage อยู่ที่ 100,000 เลยนะ cooldown เท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มมาเป็น24นะครับปรับ อะตีเดียวอ่ะ เฮ้ยมันตีฮิตเดียวอ่ะโอ้โห ฮาคิสแลชผม my god ดูขั้นต่อไปเลยดีกว่า ขั้นต่อไปนะครับผมขั้น 5 นะครับ damage อยู่ที่120,000แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับผมระยะ 25 นะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับเป็น DY นะครับผม DY Dev 2นะครับผม <laughs> อ่านดีๆ มันอ่านว่า Dev Dev พาทู Dev พาทูหรือเปล่า Dev ปทูไหม <laughs> เฮ้ยผมไม่รู้ โอเค ปรับก็ให้ damage อยู่ที่170,000นะครับผมคันนี้ตี3ฮิตนะ ใช่ปะเออก็ต้องตี3ฮิตแหละ แต่วง Circle AOE ก็กว้างเหมือนกันนะ กว้างเลยอะ่ะ แล้วก็ตี stun ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ stun ชัดๆแล้วกัน นี่เอามันตายก่อนเอาเป็นว่ามัน stun กระจึงหนึ่งครับผม stun วิหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ ขั้นต่อไปนะครับผมอยู่ที่250,000นะครับ cooldown 5.6แล้วก็ระยะ 35 นะครับ ขั้นสุดท้ายหรือเปล่า ขั้นที่ 9 นะครับผม damage 290,000นะครับ ขั้นสุดท้ายแล้ว damage ทุย damage 290,000นะครับ เฮ้ย damage มันก็ ยังว่าจะว่ายังไงดี มันก็พอๆกับแอดมินพอๆกับม้าเลยนะแต่มันก็ตีเร็วนะ ถ้าเทียบตรงๆก็มันก็ตีเร็ว มันก็ตีสามก็พอใช้ได้แล้วกันนะครับผมแต่มันไม่ตีแอร์นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการรับกีฟรีกันเลยดีกว่านะครับผมพี่น้อง ผมลืมบอกว่าตัวนี้วางได้3ตัวนะครับ นี่ วางได้3ตัวนะครับผม มา เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมไปทำการทำ buff กีฟรีกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วผมจะแหล่งใต้ทำไมนี่ โอเค สอนทำการ buff กีฟรีภายในตัวเลยแล้วกัน อัพโอวินให้ตอน1ตัวครับ อัพโอวินอีกตัวถึงขั้น4ครับ แล้วก็แดกแม่มเลยหมับ ไหนมาดูซิ นี่เลย damage โรเจอร์ครับผมเป็น590,000เฮ้ย ตึงๆเลยนะ ดูครับ อุ้ยตึงๆเลย เดี๋ยวเราจะใส่ buff เออร์วินกันหน่อยละกันนะครับผม นี่ มับ มับ แล้วก็อีกทีนึง โอเค ฟึบ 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 โอเคครับผม buff 100%แล้ว damage อุ้ย1,100,000อุ้ยตึง อุ้ยตึงโนวยตึงเลยคนนี้ คนนี้ตึงมาก ตึงสุดๆไปเลยครับผมโรเจอร์ตัวนี้ครับ damage 1,100,000นะครับ อันนี้คือไม่ใช่ unique นะครับผม นะฮะ นี่เลย buff 200% นะครับผม ขึ้น1,100,000นะแต่ผมจะปิดให้ดู นี่ครับแอนิเมชันหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับผม มูแหลก แหลกต้องออกไปหน่อย นี่ครับผมโรเจอร์นะโอ้โหโคตรเท่เลยครับ นี่ครับ นี่ขอดูอีกชัดๆนี่โอ้โคตรเท่ อยากได้จะไม่ใช่ไอดีผมไงประเด็นนะฮะ โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เจอกันนะครับ FPS ตกไอ้เหี้ยแหลกเข้าหน้าใกล้ๆไม่ได้แหลกอุ้ยแหลก ไว้เจอกันนะครับ